แต่แต่แต่
ไม่อยากไปนินยัง
นี่ผมเป็นปชชธรรมดา
ทุกคนเป็นคนดี
ประชาชนชั่วไงปชช
ไอ้พวกโคโลไลท์แน่ๆไอ้พวกโคโลไลท์แน่ๆอย่าไปเชื่อใจพวกมัน
ตื้อตื้อ
สัตว์วสันต์กูกูขอโทษนะไอ้เหี้ย
อย่า กูลาไม่ต้องเลยตาฉลามเป็นไอ้หลามเป็น
ไอเหลิม
จะฉลามใจเกเร
ใจเกเรใช่เขาแล้วเข้าใจเกเร
เออ
กูลาเป็ดเชื่อเลย
ถ้ากูตายถ้ากูตายไอ้เหี้ยวันสารพ่อกูตาย
เป็นซอมบี้
ซอมบี้
เออซอมบี้
ใครเป็นวะ
ไอ้เหี้ย
อ้าว ไม่รู้ดิ
ซา
ไม่รู้
เราลองล้อมวงเชื่อแบบสร้างความมั่นใจกันเลยไหม
อ๋อแบบอยู่
ฮะ
ให้มันรู้เลยดีมานี่มานี่ไอคนที่มันไม่อยู่มันเป็นเว้ยมาล้อมวงสร้างความมั่นใจเลย
ไปด้วยกัน
พวกเราจงมา
โอ้ย
แบบล้อมสร้างความมั่นใจเลยมาไป
กูโดนคนแรกเลย
เราลองล้อมวงเชื่อแบบสร้างความมั่นใจกันวงเชื่อแบบสร้างความมั่นใจสร้างความมั่นใจ
ไอ
จะดีก็เท่านั้นแหละไอ้มันรู้รู้กันไปเลย
้ ไอ้เหี้ย โดนคนแรกเลยอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
วันสารวันสารอยู่ไหน
วัสนีแล้ว
ผมเป็นซอมบี้
次は承太郎。貴様だ。
やろう。ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
เรียบร้อย
ซอมบี้ ซอมบี้
เรียบร้อยอะ
ซอมบี้ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
คุณดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลย
ซอมบี้ตายแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วเบิร์ดเบิร์ดมึงกับกูวะมึงกับกูสองคนนะ
ใช่วะ
เบิร์ดเราเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมเบิร์ดเราเป็นเพื่อนรักกัน
ไม่ใช่
<laughs> อ่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อนรักหักเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยเบิร์ดไอ้เหี้ยเราเป็นเพื่อนรักกันกูรู้
อยู่ไหนเอ่ย
กูแอบอยู่
เรารู้เราเป็นเพื่อนรักกันเบิร์ด
อยู่ไหนเอ่ยเอ้ยผีผีผีช่วยช่วยมาหน่อยดิผี อยู่ไหน
ผีฝากถุงอยู่ ใช่ไหมซอมบี้
ที่วัด
ฝากถุงอยู่
อยู่
ฝากถุงข้าวสารในแถบศึกษาหาขายขวด
เอ้ยไม่นะกูไลฟ์อยู่ที่แลบเหรอไม่นะ
ผมท่องมาตั้งแต่ประถม
กูไลฟ์อยู่แลบอ่ะปิดประตูเลยต้นกล้าปิดประตูเลย ไม่ทัน อ่าดูนะเป็นไอ้ซอมบี้ตามติดด้วย
ตูม เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหเดินช้าเอ๋อีก อ่ะใครเป็นใครเป็นฆ่าเลย
ล้อมวงกันเลย
ไม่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 
ล้อมล้อมวงกันเลยอีลิกไม่ต้องไปล้อมล้อมวงกันเลย
ใครเป็นฆ่าใครเป็นฆ่า
เร็วเร็วเดี๋ยว ครับ
อ่ะ
ใครเป็นฆ่า
ใครเป็นกดใครเป็นกดเลย
กด กด กด
เชื่อใจกันเลย
กดกด report เลย
เบิร์ดไม่อยู่อ่ะไอ้เบิร์ดไม่อยู่
กูว่าซอมบี้เป็นเว้ย
ไอ้
เบิร์ดไม่อยู่
ไอเบิร์ดมันเป็น
ซอมบี้เออคิดเหมือนกูเลยกูว่าซอมบี้เหมือนกัน
ไอเบิร์ดแน่
มึงมึงฆ่าใครก็ได้อย่าฆ่าลูกกูลูกกูไปเลี้ยงด้วยฝากลูกเมียข้าด้วยเรียบร้อยมีคนแตก
เอามาดิ
ไอ้รอดไอ้รอด
ไม่ใช่กู
กูละไอ้สัส
ไอ้นนท์เป็น
ไม่ใช่กู
ไอ้นนท์ชั่ว หนีเลยต้นกล้าหนีนนท์หนีนนท์ทุกคนหนีนนท์
เฮ้ยกูอยู่กับต้นกล้าดีกว่า
หนีไอ้นนท์หนีไอ้นนท์หนีไอ้นนท์
กูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ยเชื่อใจกูได
หนีไอ้นนท์
้
Surprise, motherfucker.
หนีไอ้นนท์เลย
กูละ
หนีไอ้นนท์หนีไอ้นนท์กูไล่หนีไอ้นนท์แล้วกล้าไปไปไป
ไอ้เหี้ยลูกกู ลูกก
มันมันมันหนี หนีอยู่มันหนี
ู
ดับไฟเพื่อความสยองขวัญ
อยู่
มันเป็นไอ้เวรไม่เชื่อก
ชั่วหลานมาก
ู
กูบอกเลยว่ากูเป็นเว้ย
เฮ้ยไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อเล็กอเล็ก ไปเร็วอเล็กใช่ไหมมึงชื่ออเล็กใช่ไหม วัดสัน
เฮ้ยเรามาเกมเบิร์ดกันเฮ้ยน้ำมันหกอ่ะน้ำมันหกโอ้ยเช็ดเช็ดเช็ด อ่าบินขึ้นไปแล้วโอ้ยตกตกโอ้ยเจ็บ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 บุทอเลยปุ๊บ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 ดูในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ
น่าหัวใจว่ะ
ในกล่องนี้มีอะไร เบิร์ดในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อไอ้ข้างล่างทางขวานี่มันคืออะไร storage
เอลิกเอลิกไปไหนเอลิกเอลิกเนมะ เอลิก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 
โผล่มาทำไมวะต้นกล้า
อเนกอเลกกูไม่นะ
โผล่มาทำไมวะ